อ่ะแกะมา อะไรนะครับรถช่างทีนมาแล้วนะครับ เป็นเคฟล่านี่ทีน ใส่กับเจ้า giorno นะครับ คือ ตัวนี้เป็น ตรงไหนมัน ฮะทีน โอ้เคฟล่า 5D นะครับอ้าววาง แกะอีกอันหนึ่งมาก่อนเร็ว ชิ้นเท่าไหร่นี่ หืม ชุด ตรงปกนะครับ ชิ้นเมื่อกี้ มาดูชิ้นนี้บ้างนะครับ ชำแหละมาเลย สนใจนะครับอะไรแต่ง giorno นะครับ สามารถทักสอบถามได้นะครับ สองชิ้นนี้นะครับก็ส่งมาจากตลาดพูนทรัพย์นะครับ เป็นร้านพันธมิตรเรานี่เองนะครับนี่ตัวนี้เป็นอะไรไฟใช่ไหม
ใช่
กรอบไฟหน้าใช่ไหม กรอบไฟหน้าเหลืออีกอย่างยังไม่มาใช่ไหมเหลือกี่อย่าง
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งอย่างนะครับนี่ เคฟล่านะครับเดี๋ยวเปิดแฟลชนี่สวยเนาะ อะไรแต่ง giorno นะครับนี่เดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่ฮิตและนิยมนะครับในหมู่วัยรุ่นนะครับผม สนใจก็ทักสอบถามได้นะครับผม วันนี้นะครับพามาดูเจ้า giorno นะครับ ของช่างทีนนะครับนี่ โอ้ เคฟล่านะครับตัวใหม่นะครับนี่ เข้าไปติดนะครับกับเจ้า giorno สีเขียวนะครับ แม่ สั่งมากี่ตัวนี่2ตัว ได้ครอบไฟหน้านะครับ ครอบไฟหน้านะครับใหม่ นี่สวยงามนะครับนี่ อะไรแต่ง giorno นะครับตอนนี้ก็ มีเยอะแยะมากมายนะครับ กำลังฮิตนะครับสำหรับเจ้า Honda Giorno นี่นะครับนี่ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยแค่นี้นะครับก็แพงนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ หลายร้อยเหมือนกันนะครับ โอ้งานสวยนะครับนี่ แต่เป็นพลาสติกนะครับเป็นของแท้ติดรถนะครับที่เขาไปสับหรือเปล่านี่ทีน สับแล้วเอาไปชุบใช่ไหมนี่ อ๋อไม่ใช่ไฟเบอร์ไม่ใช่ไฟเบอร์ที่หล่อนะครับ เป็นพลาสติกนะครับแท้ติดรถแล้วเอาไปชุบนะครับนี่ แต่งานนะครับสวยนะครับ เงาวับเลย
อันนี้ก็ด้วยนั่นนี่รออันนี้มา
ของมันมา
อืม
อะไรนะอันนี้นะ เดี๋ยวเขาเอามาให้เขาแกะไว้อยู่บ้าน
อืม
อันนี้ของเดิมนะครับนี่
อันนี้ก็กำลังสับกำลังมาถ้ามาพร้อมกันแต่ว่ามันมาถึงคนเดียว
ของเดิมนะครับ
ทีนี้กลับมาปุ๊บ
อ๋อเหลือตัวนี้ครอบใหม่
เจอในกลุ่มเหมือนกัน
เออเนี่ย
อยู่ร้านใกล้กันเลย
นะ
เออแต่ว่าร้านมันเพิ่งเปิด
นะ
เออ
เนี่ยเขาเจอพอดีเจอสามชิ้น
เอา
ราคาเออมันแบบ
นะ
กำลังเริ่มเปิด
ก็เลยเออพอดีเลย
สนใจนะครับก็ทักสอบถามได้เลยนะครับนี่
ผมก็เลยบอกว่าถ้าขายได้แต่สามชิ้นก็จะ2,100พออะไรเนี่ย
กรอบไฟ
2,300ก็ได้ 2,300
กรอบ โลโก้นะครับแล้วก็กรอบไมค์นะครับกำลังจะมาตามนะครับสนใจทักสอบถามได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับที่มี
เอาก็เอาอันนี้นะ
ไปเลย
งั้นเดี๋ยวขึ้นเลยไป
Honda Giorno นะครับ สนใจทักสอบถามได้นะครับคันนี้ของ
ได้ยินไหม
ช่างทีนะครับก็จะแต่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ